หลาย ประเทศเช่นจีนกำลังหันมาใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ
Welcome back to China.
AI ทำงาน เพื่อมีอิทธิพลต่อวิธีการลงคะแนนเสียงของชาวอเมริกัน เรื่องนี้เป็นไปตามรายงานข่าวกรองฉบับใหม่ของสำนักงานหัวหน้าสายลับสหรัฐ ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ รายงานข่าวกรองดังกล่าวระบุว่า จีน อิหร่าน และรัสเซียกำลังเพิ่มอิทธิพลในการปฏิบัติการ เพื่อกำหนดความเห็นของประชาชนในสหรัฐ โดยใช้เครื่องมือ AI หน่วยข่าวกรองก่อนหน้านี้เตือนว่า ผู้กระทำต่างชาติพยายามขยายประเด็นทางสังคมที่มีความแตกแยก เพื่อทำให้วอชิงตันดูอ่อนแอ รายงานระบุว่ากิจกรรมของจีนมีลักษณะทั่วไปมากกว่า โดยส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การกำหนดมุมมองทั่วโลกของจีน ผู้กระทำชาวจีนยังใช้เนื้อหาที่สร้างโดย AI เพื่อขยายประเด็นความแตกแยกในการเมืองของสหรัฐ ในขณะที่อิหร่านและรัสเซียสร้างเนื้อหามากขึ้น โดยมุ่งเป้าไปที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งชาวอเมริกัน หน่วยงานของจีนยังเผยแพร่วิดีโอที่สร้างจากผู้ประกาศข่าว และโปรไฟล์สื่อสังคมออนไลน์ปลอม โดยส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่ประเด็นภายในประเทศของสหรัฐ เช่น การใช้ยาเสพติด การย้ายถิ่นฐาน และการทำแท้ง โดยไม่สนับสนุนผู้สมัครทางการเมืองใดๆอย่างชัดเจน